ต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะบอกสิ
โยนโยนโยน
โอ้ อืม
ดูแลช่วยไม่ได้แล้ว
เอาระวังระวังเอ้ย
ช่วยไม่ได้แล้ว
ไม่ไปแล้วมันลึกแล้วอืม
ขอโทษนะแต่มันไปแล้ว
เออเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มานั่น
มาสิ
มันกำลังลอยมาเออกำลังรอมาแล้ว
แต่กวักมือเรียกเร็ว
เออน้องยืนรอน้องยืนรอเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็ไปหาค่ะ เออเก่งมาก
เออแต่ไม่ของตูนเลยอุตส่าห์ซื้อเสื้อ
เออเก่งมากเล่นตรงนั้นแหละค่ะลูก
โยนให้ตัวหน่อย
เหมือน
อ้าว
เออเหมือนพ่อก็เล่นพ่อก็ยืนนั่งเฉยๆฟูฟูเออเออน้องก็อยู่ตรงนั้นเราอยู่
เออเต้นเลย
อืม
อะไร
เย้โอ
ไป้อีก
ไกลเกินมูก็ไปไม่ได้นะมูนะมูอยู่เกินตรงนี้ไม่ได้ค่ะ
เออไปตรงนี้ได้ไหมดูสิตึ๊ก
อืม อืม ใช่มันลึก
ถึงละ
มันลื่นเดี๋ยวมูลื่นเหมือนเมื่อครั้งที่แล้วเออน้องเออน้องดีๆลูก โมดันน้องให้หน่อยค่ะ
ไป
อืมเออเออเอาดันน้องหน่อยโอ้ย
นี่อันนี้อะไรอ่ะ
นั่นน้องขึ้นฝั่งหน่อยเออขึ้นได้แล้วโอเคเก่งมาก
มันคืออะไรวะเมียนี้อ้อน้ำแน่เลย
ใช่มันคือ
แต่กระโดดแดงแดง
ลมเป่าน้ำ
ขอกระโดดก่อน
โอ้โอ้ โอเคลูกบอลเดี๋ยวไปหาคุณแตงหน่อยนะลูกบอลขา อ่าไม่ได้มูมันลึก ลึกเกินมู
ขอลูกคอหัวยางก่อนเดี๋ยวตูช่วยถ้าใจไม่หัวยางตูทำไม่ได้นะ หัวยางมา เชื่อใจฉันไหนเอ้ยหัวใจฉันมา หัวยางมาเดี๋ยวฉันไปเก็บให้ ย้ายของละ ฉันไม่หยิบให้นะฉันจะเล่นเองด้วย ฉันได้ลูกบอลมาแล้วไม่ต้องเอานะ ของฉันเธอไม่เอาเธอไม่ให้ของฉันเอง
เออ ชู
เพราะว่ามือตรงนะ เออเฮ้ยตุนรอได้แล้ว ตุนดีใจมากๆเลยตุนรอได้แล้ว
อยู่ไหนพ่อลูกบอลน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้มอนลูกบอลไป ไอ้มอนเอามา
ฉันไม่ให้
เอาไปเดี๋ยวหนูไม่อยากแบ่งลูกบอลหนู
โอ
ขอตัวไม่ได้ไหมอะตัวฝั่งนี้
้ โมเขาไม่มี ห่วงยางไงลูกเขาก็ต้องใช้ลูกบอลนะ
เฮ้ยตูจะไปไม่ได้เลย
จูจูจู
โอ้ย
มาสิเสียหมู
จบ ไม่ ไปไปอย่าจม
เอามา ทำบอลถุง
อืม
ตูจะจมอยู่แล้ว
ยาง เอาลูกบอลมา
เอาของยายฉันมา
ไม่เอาเอาลูกบอลมาใช่ไหม
โอ้ย
ก็หอยนะของยางอยู่ดิ เดือดเล่นก่อนดีกว่า
ฮ่าช้างหมูแล้ว
จ้ะ
อืม
พ่อไปทำแล้ว
อืมน้องจะน้อง
แดงเอาบอลมา
ฉันก่อนเลือก
เอามาสิ เดี๋ยว
ดูเอา
ก็ไม่ได้ ตื่นนอนไม่ได้อยู่เดียว ไม่ได้ ได้จัง
พ่อขอเล่นน้ำไหม พ่อมาเล่นกับผมได้ไหม
อืม น้องว่ายมาพุดพุดพุดอู้โอ้ไม่ได้เหรอโอเค
เดี๋ยวตูนช่วยไหม
ไม่เอาแต่หนูอยากเล่นกับพ่อนะ
เดี๋ยวตูนช่วยเดี๋ยวพ่อไปหาพ่อ
โอเค น้องอยากเล่นกับคุณพ่อเหรอจ๊ะ
มามา
โอ้โอ้น้องโยนเร็วมาก เด็ก
เธอไปหยิบเอง
อืม เธอไปหยิบเองเลยสิคุณแตงค่ะ คุณแตงบอกคุณมูเหรอจ๊ะ
มาพ่อมีสีเหลืองมีอะไรอยู่ข้างในเรโบว์
ว่าคนใช่เรนโบว์สวยมากเลยอ่ะพ่อชอบมากเลย
มีอะไรสีเหลืองเหลืองสีใสลุงน่ะ
ใช่เป็นกากเพชรเหมือนของน้องเลย จุจุ
ไป เป้งเป็นลูกบอลให้หน่อย มานี่นะ อย่า แต่ไม่เข้าใจเลยมันเคยหายาก
สวัสดีครับคุณแตงค่ะ แตงหัดว่ายน้ำอยู่เหรอจ๊ะ แตงคุณตูนหัดว่ายน้ำ ตูนก็ต้องหัดว่ายจากฝั่งด้านนั้นมาฝั่งด้านนี้ เกาะลูกบอลเอาไหมล่ะนุ่นเดี๋ยวลูกบอลไม่เกาะแล้วก็
ได้
ว่าย ฮะ
ตืดตืดได้ใช้ได้
คนแปลกหน้ามาหาหนู
ท่าไหน
ฮะ
แต่หนูหยิบลูกบอลไม่
ตืดตืดตืด ได้
เอาลูกบอลมาเกาะว่ายไหม
ได้เอ้ย
โอเคเอาลูกบอลมาสิ เอาไปเอาลูกบอลให้คุณตูนหน่อยค่ะ โอ้ต้องถือนั้นไปด้วยเหรอจ๊ะ นู่นไปเอาลูกบอลมาสิ
หนูได้
โอ้โอ้ไม่ได้
คนแปลกหน้ามาหาหนู
โอ้จริงเหรอ <laughs> มีคนแปลกหน้าเหรอจ๊ะ
ไอ้เขา
โอ้มีคนแปลกหน้านะครับคุณหมูน้องไม่ น้องกลัวคนแปลกหน้าน้องไม่กล้าไปเอา เราอยู่กัน3 คนน้องกลัวคนแปลกหน้าแล้ว
ตืดตืดตืด อุ๊ย ดีไหม
อืม
เดี๋ยวด้วยไม่ดีกว่า